สนับสนุนโดยเคาน์เตอร์เซอร์วิสสะดวกจ่ายใกล้ทุกเวลา
สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพูแชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
KFC 7 Shoot ซีซั่น5
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการคนเป็นข่าวนะครับก็ดูอาจจะดูบรรยากาศแปลกตาไปสักนิดหนึ่งด้านหลังผมนี่จะดูเหมือนเป็นงานพิธีการอะไรบางอย่างครับแต่ว่า วันนี้อยู่ที่วัดครับไม่ต้องตกใจว่าจะเป็นวัดอะไรนะครับวันนี้อยู่กับนักแบดมินตันคนหนึ่งครับซึ่งในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวปรากฏคลึกโครมอยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์เป็นหนึ่งในสองนักแบดที่มีเรื่องราวกันใหญ่โตนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องอาร์ตครับบดินทร์อิสระครับอาร์ตสวัสดี
สวัสดีสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับ
ไงดีขึ้น
ครับดีครับ
โอเคนะครับก็ อันนี้เราเริ่มจากเรื่องที่กำลังเป็นที่น่าสนใจ
ครับ
สมาคมแบดมินตันตัดสินอาร์ตออกมาว่าลงโทษแบนห้ามแข่ง2 ปี
ใช่ครับ
แล้วก็บอกว่าต้องรอทางสหพันธ์แบดมินตันโลกยืนยันคำตัดสินปรากฏว่าสหพันธ์แบดมินตันโลกยืนยันคำตัดสินเหมือนกันคือ2
ครับ
ปี
ครับ
ตรงนี้อาร์ตคิดว่าไงบ้าง
ก็ตามจริงก็ส่วนตัวอาร์ตคิดว่า แบดมินตัน BWF อะครับเขาไม่นึกว่าจะลงโทษแรงขนาดนี้ครับ
ครับ
ครับก็ รู้สึกตกใจครับก็พอผลออกมาแต่ก็โอเคครับก็รับได้ครับกับผลที่ออกมา
อืม อืม
ครับพอทำใจไว้บ้างแล้วครับ
อืม
ครับ
แล้วกรณีนี้นี่อาร์ตเตรียมหาทางแก้ไขแล้วไหมมันถ้าเกิด2 ปีจริงๆอ่ะ
คือก็คงต้องยื่นอุทธรณ์นะครับอันนี้เขาให้เวลามา
ครับ
21 วันนะครับยื่นอุทธรณ์
อืม อ่าฮะ
ภายใน 21 วันก็ไม่รู้ว่าจะลดโทษได้หรือเปล่า
ครับแล้วได้ทางคุยกับทางคุณหญิงปัทมายังครับนายกคนใหม่
ก็ทางคุณหญิงก็บอกว่าจะช่วยเหลือผมครับก็เขาก็รับปากไว้ว่าถ้าเขา มาเป็นนายกเขาก็จะช่วย
ครับ
ผมเต็มที่ครับ
อืมครับแล้วตอนที่โดนคำตัดสินจากทางสมาคมออกมา2 ปีเนี่ย ระหว่างนั้นระหว่างที่รอคำตัดสินจากสหพันธ์แบดมินตันโลกระหว่างนั้นตั้งแต่ได้รับคำตัดสินโดนลงโทษเนี่ยอาร์ตทำอะไรบ้าง
ผมก็ฝึกซ้อมที่ทีมแล้วก็สอนเด็กที่ทีมครับแล้วก็ไปสอนตามสโมสรต่างๆก็มีทีไทยแลนด์บ้านทองหยอด
ครับ
แล้วก็มีเดี๋ยวจะไปสอนน่าจะ ที่ตรังอะครับมีจังหวัดตอนแรกยะลาก็ติดต่อมาครับ
อืม ยะลาเลยเหรอกลัวไหม
ครับใช่ครับก็กลัวเหมือนกันครับแต่ว่าก็ต้องไปครับตอนแรกแต่เขา
<laughs>
cancel มา
อ๋อครับ
ก็รู้สึกอุ่นใจ
ใหญ่ไปนะครับ
<laughs> อุ่นใจ
ว่าจังหวัดยะลานะก็รู้ๆกันอยู่ครับคราวนี้
ครับ
ถามอย่างนี้ พอคำสั่งที่ออกมาแล้วพออาร์ตต้องมาบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยไอการบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยมันอยู่ในข้อตกลงไหมว่าเราจะต้องทำมันเป็นประโยชน์
อ๋อไม่ครับก็คือทางทีมเขาให้ผมบำเพ็ญประโยชน์ก็
อืม
ผมก็เริ่มทำตั้งแต่เขานี่มาเรื่อยๆเลยครับตั้งแต่
คือเป็นการลงโทษของทีม
ใช่ครับ
นี่ไม่เกี่ยวกับสมาคม
ครับไม่เกี่ยวครับ
แล้วเราก็เต็มใจทำ
ครับใช่ครับ
นะครับ มาถึงตอนนี้เนี่ยถ้า ย้อนสามารถย้อนอดีตกลับไปได้เนี่ย
ครับ
คิดว่าอยากจะทำอะไร
ย้อนอดีต
อืม
ไปถึงไหนครับ
ถึงเอาวันที่มีเรื่องราวกัน
ก็ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับก็คือตัวผมก็ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ครับก็คือโดนฝั่งตรงข้ามยั่วยุหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็
อือฮึ อืม
จริงๆแล้วผมก็เล่นแบดมาตั้งแต่5 ขวบครับน่าจะมีความควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากกว่านี้ครับประสบการณ์ก็เยอะพอสมควรครับ
ครับ ครับ
แต่คือวันนั้นก็ยอมรับว่าขาดสติครับ
อืม
ครับไม่ได้สนใจเลย คิดแต่ว่าเขายั่วเรา <laughs> ยั่วเราก็
อืม
ทำไปโดยไม่ได้คิดนะครับ
ครับ
ก็ผมก็ยอมรับกับสิ่งที่ผมทำครับเพราะว่าผม เป็นคนไปทำร้ายเขา
อืมคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วด้วยนะเพราะว่าก็จากที่เรารู้นะครับว่าอาร์ตเนี่ยเป็นคนที่นักแบดประเภทศิลปินเหมือนกันคืออารมณ์ร้อนง่ายแล้วก็คือจุดเดือดต่ำครับท่านผู้ชมพูดง่ายๆเวลาโดนยั่วยุนิดนึงก็จะโดนนะเพียงแต่ว่ากีฬาแบดมินตันเนี่ย
ครับใช่ครับ ครับ
มันจะไม่มีการกระทบกระทั่งกันแรงขนาดนี้คือในประวัติศาสตร์โลกก็ไม่เคยมีเต็มที่ก็มองหน้ากันแต่ว่าเราเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับคดีแรกเลย
ครับ ครับ ครับ
เป็นคดีแรกในประวัติศาสตร์วงการแบดมินตันเลยนะครับตรงนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเราทำให้ประเทศไทยเสียชื่อทำให้ตัวเองเสียชื่อรวมทั้งวงการกีฬาแบดมินตันเสียชื่อ
คือก็ตอนนั้นที่ผมทำไปก็ที่บอกครับผมตอนนั้นผมขาดสติจริงๆครับ
ครับ
ก็พอได้กลับมา คนนู้นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนผมก็มานั่งคิดก็ไม่รู้สึกผิดนะครับก็
ครับ
ต้องขอโทษ แฟนๆแบดชาวไทยแล้วก็แฟนๆกีฬาทุกคนนะครับก็ผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ
อืม
ต่อไปผมถ้าผมได้กลับไปเล่นใช่ไหมครับ ก็ผมว่าผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วเพราะว่ามีประสบการณ์นะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่
ครับ อืม
ของชีวิตครับ
ครับ
ครับ
ก็ครับคนอายุขนาดนี้เนี่ยความมีสติหรือว่าความยั้งคิดเนี่ยอาจจะน้อยนะครับว่าคงจะต้องเป็นเรื่องที่บดินทร์หรือว่าน้องอาร์ตเนี่ยต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ยอมรับผิดแล้วในเบื้องต้นนะครับทีนี้ในวันที่เกิดเรื่องเนี่ย ภรรยากับลูกอยู่ในสนามด้วย
ครับ
ครับภรรยารู้สึกยังไงบ้างได้คุยกับภรรยาไหมหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ก็ทางภรรยาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็คอยให้กำลังใจผมตลอดครับ
อืม อืม อ่ะ
เขาก็เป็นห่วงผมครับก็กลัวผมเครียดอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้มาซ้ำเติมหรือว่าอะไรมีแต่ให้กำลังใจครับ
ครับ ครับ
ส่วนลูกก็ยังไม่รู้เรื่องยังเด็กอยู่ครับ
ยังไม่รู้เรื่อง น้องมินินะครับลูกของน้องอาร์ตเนี่ยน่ารักมากผมนี่เคยอุ้มมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับตอนที่ไปแข่งที่สนามแบด คราวนี้เรามาถึงเรื่องที่ถ้าสมมุติว่าทางสมาคมแบดมินตันนะซึ่งจะดำเนินการบริหารโดยสมาคมชุดใหม่
ครับ
ยื่นเรื่องอุทธรณ์ไปที่สหพันธ์แบดมินตันโลก
ครับ
ถ้าคำอุทธรณ์ไม่ผ่านยังยืนยันว่าเป็น2 ปีเนี่ย ช่วงนั้นนะอาร์ตคิดว่าจะทำอะไร
ก็ ต้องปรึกษาผู้จัดการทีมอะครับก็ตอนนี้เขาก็เป็นคนดูแลผมอยู่ครับก็
ครับ ครับ
ต้องถามเขาว่า ผมกะจะสอนแบดไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยครับแล้วก็ซ้อมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาบทลงโทษมาก็แบนทั้งในไทยทั้งต่างประเทศคือซ้อมอย่างเดียวไม่ได้ออกไปแข่งไหนครับ
อือฮึ
ก็
อืม
มันเป็นเรื่องของอนาคตครับระยะเวลา2 ปีเงี้ยครับ ผมก็คิดว่าถ้าเป็น <laughs> นักกีฬาทั่วๆไปเงี้ยครับมันก็นานพอสมควรครับ2 ปีซ้อมอย่างเดียวไม่ได้ออกไปแข่ง
ครับ อืม อืม
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิด2 ปีจริงๆเนี่ยอาร์ตที่จะเลิกเล่นไหม
แต่ตอนนี้ผมก็ยังสู้อยู่ครับแต่ตอนนั้นผมก็ไม่รู้
อืม
ครับมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับไม่รู้ว่าจิตใจจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะท้อหรือเปล่า
อื
แต่ก็คงอยู่แต่กับแบดเนี่ยนะครับ
ม ครับ
คง เลิกไม่ได้ <laughs> เพราะว่าตีแบดมาตั้งแต่5
อืม
ขวบครับอย่างที่บอก
เป็นอาชีพเราเลย
ครับก็ ใช่ครับรายได้ทุกบาทก็มาจากกีฬาแบดเนี่ยครับ
ครับอืมก็คือ
ครับ
ตอนนี้ก็คือจะพูดง่ายๆว่ารู้สึกสำนึกผิดว่างั้น
ครับ
อืมก็แล้วมี อาร์ตคิดจะหาวิธีแก้ไขปรับปรุงตัวเองไงในเรื่อง การใช้สติการรู้จักคิดเนี่ยมีใครแนะนำให้ไปปฏิบัติธรรมไปนั่งวิปัสสนาอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ก็ผมกะจะรอออกพรรษานะครับก็กะจะบวชสัก1
ครับ
พรรษาสักเดือนหนึ่งครับ
อืม อืมครับ
ครับ
ก็เป็นทางออกที่ดีนะครับท่านผู้ชมครับคือเรื่องการ ปฏิบัติธรรมนั่งวิปัสสนาเนี่ยก็คือถ้าใครไม่เคยได้ลองไม่ได้เคยได้ลองปฏิบัติเนี่ยก็จะไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดทำได้เนี่ยจะเป็นผลดีกับตัวต่อไปคิดว่าน้องอาร์ตเนี่ยได้บทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตแล้วเนี่ยคงจะรู้จักคิดรู้จักยั้งคิดอะไรเพิ่มมากขึ้นครับพอถ้าสมมุตินะครับ สหพันธ์แบดมินตันยังยืนยันคำตัดสินเดิมแม้ว่าทางสมาคมแบดมินตันไทย จะยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว ยัง2 ปีเหมือนเดิม
ครับ
ตรงนี้นี่เรา วางแผนการชีวิตอะไรถ้านอกจากการสอนแบดมินตันหรือว่าการเป็นโค้ชแบดมินตันเนี่ย วางโปรแกรมชีวิตอย่างอื่นไว้บ้างไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดนะครับ
ครับ
ครับก็ ผม ต้องคงต้องสอนนะพี่ผมไม่รู้จะไปทำอะไรตอนนี้
อือฮึ
ครับเพราะการที่จะไปเริ่มอะไรมันก็ยาก ยากเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ทางด้าน
ครับ
อื่นครับเพราะเราอยู่แต่กับแบดนะครับแต่ถ้าเริ่มต้นด้วยกับแบดนี้ผม ก็อยู่เล่นมาตั้งแต่5 ขวบก็ ประสบการณ์ไปแข่งขันอะไรเงี้ยครับยังคอยสอนพวกน้องๆคอยบอกอะไรได้ครับก็ออกไปแข่ง
อืม
โอลิมปิกอะไรเงี้ยพอสมควรครับก็มีประสบการณ์
ครับ อืม
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโอลิมปิกปีหน้าที่บราซิลด้วย
ครับ
ถ้าอุทธรณ์ไม่ผ่านเนี่ยไม่ได้ไปแน่ แต่ถ้าอุทธรณ์ผ่านอาจจะโดนลดโทษเหลือสัก6 เดือนคิดว่ามีลุ้นได้ไปโอลิมปิกไหม
ถ้าอุทธรณ์ไม่ผ่านก็มีสิทธิ์ มันก็มีสิทธิ์ qualify นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
อืม ครับ
ครับเพราะว่าเราหยุดไปตั้ง2 ปีใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
มาทำการแข่งขันกลับไปเล่นก็ไม่รู้จะเล่นได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้ออกไปเจอ
ครับ
ที่ ไอ้คู่ต่อสู้ที่แบบที่เราเคยตีอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเราไปเริ่มใหม่อะครับ
อืม ครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์
ครับ
ก็จะต้องมาเริ่มปรับอะไรกันใหม่นะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับยังมีเรื่องราวอะไรต่างๆเกี่ยวกับบดินทร์อิสระครับ